สวัสดีครับแบงค์จาก FPVthai นะครับ วันนี้จะขอมารีวิวเจ้าตัว iFlight Nazgul 5 นะครับ ตัวนี้เป็นโดรน 5 นิ้วของ iFlight นะครับ เป็น Buy and Fly เพราะว่ามาพร้อมบินประกอบมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเฟรมคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แขนหนา 5 มิลลิเมตร top plate หนา 1.7 มิลลิเมตรนะครับ มาดูกันเลยตัวมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ Sing Pro E นะครับ ขนาด 2207 1800 kV กล้องนะครับ เป็น Race Cam จาก iFlight นะครับ ตัว Flight Controller นะครับ เป็น F722 Bliss แล้วก็ตัวข้างล่างครับ ESC เป็น All-in-One ESC ขนาด 45 แอมป์ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือตัว VTX นะครับ เป็น iFlight Bliss 1.6 วัตต์เลยนะครับ แรงมาก ๆ เลยบินเป็น 2-3 กิโลยังได้เลยมั้งครับตัวเนี้ย ตัวนี้มาพร้อม ELRS receiver นะครับ 2.4 GHz แล้วก็เสา Albatross จาก iFlight ใช้แบตเตอรี่ 6S นะครับ ตัวนี้ 4-6S 4S ก็บินได้แต่ว่า 6S จะดีกว่านะครับ ตัวนี้ใช้ XT60 เป็นขั้วแบตนะครับ น้ำหนัก ตัวนี้ไม่รวมแบตอยู่ที่ 262 กรัม ถ้ารวมแบต 6S 1300 อยู่ที่ 387 กรัมนะครับ อันนี้เป็น 6S 1300 จาก GNB โอเคครับ เป็นตัวเริ่มต้นราคาย่อมเยานะครับตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาท ขึ้นอยู่ว่าเราซื้อที่ไหนนะ แล้วก็เราเลือกรุ่นไหนนะครับ ซึ่งดูจากสเปคแล้วเนี่ย build quality ค่อนข้างดีมากนะครับ จาก iFlight อยู่แล้วนะ ก็ solder หรือว่าตัวบัตรยีก็คือค่อนข้างดีนะครับ เนียนมากนะเป็น USB Type C นะสำหรับเสียบ Betaflight ทุกอย่างเป็นแจ็คเสียบหมดเลยนะครับนะอยู่ข้างหน้าข้างหลังนะครับ เป็นแจ็คเสียบหมดเลย โอเค maintenance ง่ายแน่นอนครับตัวนี้ แล้วก็ทนทานมาก ๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ FPVthai ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ